มาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยโอ้โหแก๊งค้ายาทำไมถึงได้เหิมหนักขนาดนี้นะคุณผู้ชมมีอาวุธแต่ว่าไม่ใช่แค่ปืนธรรมดาทั่วไปที่เอาไปยิงถล่มบ้านลูกหนี้แต่เป็นปืนอาวุธสงครามเดี๋ยวนี้เขาไปหากันมาจากไหน
ค่ะ โอ้โฮ ต้องโหดขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
ใช่มันง่ายดายขนาดนี้เลยหรือเดี๋ยวให้ไปดูภาพพร้อมกันนะคุณผู้ชมช่วงที่มันมีเสียงปืนอ่ะช่วยนับหน่อยค่ะว่าเยอะขนาดไหนค่ะ ทันไหมคะนับครบไหม
โอ้โฮ นับไม่ทันหรอกค่ะจะรัวอะไรขนาดนี้อะแค่ได้ยินเสียงปืนก็รู้สึกว่าน่ากลัวแล้ว
โอ้ นั่นน่ะสิ
นี่ นี่เรายังไม่เห็นภาพความเสียหายนะ
ภาพใช่อันนี้
ว่ามันจะขนาดไหน
ให้ฟังแต่เสียงอาวุธเฉยๆนะคุณผู้ชมเอาจริงๆถ้าดิฉันนอนอยู่เผลอคิดว่าใครมาจุดพลุแถวนี้
อืม
เพราะว่าไม่คิดว่าโอ้โหเขาจะยิงอะไรกันแบบรัวๆขนาดนี้คือแบบมันมีสามชุดคุณผู้ชมปังปังปังพักไปแป๊บหนึ่งปังปังปังแบบนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยี่สิบนัดอะ
ค่ะ
ที่ยิงกันไปอยู่ตอนนั้นนะคะคุณผู้ชมถล่มบ้านสองหลังที่อยู่ติดกันในอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะนี่ก็จะเห็นร่องรอยความเสียหายไม่ใช่สติกเกอร์ติดรถนะคุณรถเป็นรูจริงๆใช
ค่ะ จากกระสุนปืนที่
่
ยิงเข้ามานะ
โอ้โหก็แปลว่าเหมือนเขาแบบสาดเข้ามาเลยอ่ะยิงทุกทิศแบบไปโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะรัวรัวรัวไปก่อนยี่สิบนัดซึ่งบ้านสองหลังนี้นะคะเป็นบ้านของนายสุพัฒน์อายุห้าสิบสองปีอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านของนายแช่มอายุเจ็ดสิบห้าปีก็คือติดกันยังถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้โดนคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดนแต่บ้านที่เห็นน่ะรถเป็นรูกำแพงบ้านเป็นรูแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะก็อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะมีแค่รถกับผนังบ้านที่เสียหายนะคะซึ่งรถเนี่ยของเพื่อนบ้านด้วยนะ
ค่ะ
โดนลูกหลงค่ะถูกกระสุนเนี่ยไปที่ประตูแล้วก็ล้อนะคะหลังเกิดเหตุค่ะตำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุไปหาวิถีกระสุนว่ายิงมาจากตรงไหนแล้วก็ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมเบื้องต้นพบว่าคนร้ายเนี่ยใช้อาวุธสงครามนะคะ
โอ้โฮ
ยิงถล่มที่บริเวณหน้าบ้านไปเจอกระสุนตกอยู่สองนัดกับปลอกเฉยๆเนี่ยสิบเก้าปลอก
ค่ะ โอ้โฮ
เห็นไหมอย่างที่บอกว่าตอนยิงเนี่ยเป็นยี่สิบนัดนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็เก็บวัตถุต่างๆเหล่านี้เอาไว้เป็นหลักฐานซึ่งคนร้ายก็พบว่าก่อนก่อเหตุเขาได้ขี่รถจักรยานยนต์มาวนดูลาดเลาก่อนแล้วนะคะก่อนที่จะตั้งใจมายิงที่สองบ้านนี้เลยตำรวจก็ต้องสอบปากคำเจ้าของบ้านค่ะไปถามนายแช่มบอกว่ามันมีปมอะไรหรือเปล่าทำไมถึงต้องมีคนมายิงถล่มขนาดนี้
อืม ค่ะ ก็คือต้องโกรธแค้นกันมากอะแหละ ถึงใช้อาวุธสงครามมายิงที่บ้านแบบเนี้ย
ใช่ โอ้ยี่สิบนัดนะเจ้าของบ้านเล่าค่ะบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ค้ายาเสพติด
ค่ะ
ปัญหาก็คือลูกของเขาค่ะนายสุพัฒน์เนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเคยติดคุกมาแล้วก็หลายครั้งแต่พอออกมาเนี่ยพ่อก็บอกกลับตัวกลับใจนะลูกเนี่ยสร้างบ้านให้อยู่มาอยู่ตรงนี้ทำมาหากินให้มันสุจริตอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกแต่ว่าลูกไม่ฟังค่ะคุณผู้ชมกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกก็น่าจะไปเป็นผู้ค้าด้วยแหละเหมือนผู้ค้ารายย่อยไปรับยามาแล้วอาจจะไปติดงงติดเงินอะไรกับโอ้โหรายใหญ่นะคะคุณผู้ชมเขาก็เลยตามมาทวงหนี้ค่ายาเสพติดนั่นเองค่ะเอาลองฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พอได้คุยกับตำรวจเรียบร้อยแล้ว
คุยนะผมบอกอย่างนั้นอย่างอื่นมากว่า
อืมก็คือ
แต่ว่ามันผมบอกไม่ใช่มันยังอากามาที่จริงไม่เคยมีว่าที่มันคือหญิงนักจ้าที่นักถ้ากามามันอย่างเบี้ย
เอาเป็นรายเหรอ
เออมันจะเบี้ยมันไงแต่นี่ผมยังก็เราใจอย่างที่
อ๋อแล้วแล้วแต่ว่าพ้นโทษมาสักกี่ปีแล้ว
ปีเดียว
กี่วันเอาไปเลย
ปีเดียว ปีเดียว
คือลูกชายเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดคนเป็นพ่อก็กลุ้มอกกลุ้มใจ
ค่ะ ใช
แต่จะห้ามก็ห้ามไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงเลยพ่อก็บอกลูกนะบอกว่า
่
ไม่ต้องเอาเงินที่ได้จากการขายยามาให้พ่อนะ
อืม อืม
มันเงินสกปรก
อืม
พ่อก็ไม่อยากได้อยากให้ลูกเป็นคนดีได้ไหมนี่แหละคือที่พ่อขอนะคะ
อืม ใช่
นะคะแล้วก็เรื่องนี้พอมันมีการมายิงถล่มกันนะไม่ใช่แค่บ้านของทาง
อืม
ตัวครอบครัวเองที่เดือดร้อนเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็เดือดร้อนไปด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ อืม
พ่อแม่ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปขอโทษเพื่อนบ้านเขายังไง
ใช่
เพราะว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้ขึ้นนะคะแถมหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าลูกชายก็หายตัวไปเลย
เนี่ยอยากจะให้กลับมาดูข่าวนี้จังเลยว่าไม่รู้ตอนนี้ดูทีวีอยู่หรือเปล่าว่าพ่อแม่ตัวเองเดือดร้อนขนาดไหน
ค่ะ
นี่ยังดีแค่บ้านเป็นรูนะ
จริง
คุณลองจินตนาการว่าถ้าลูกปืนมันพุ่งทะลุเข้าตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นจากปัญหาที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ค่ะตอนนี้ตำรวจเขาก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีแล้วก็จะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นคดีที่อุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายถึงขั้นใช้อาวุธปืนสงครามมายิงอ่ะแล้วนี่ยังไม่นับเรื่องของคดียาเสพติดอีกนะ
อืม เออ ใช่
คือตำรวจเขาก็ต้องขยายผลจับเป็นขบวนการอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวเราเองนี่แหละที่จะเซฟตัวเองได้คืออะไรที่ผิดกฎหมายเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวเลยเพราะสุดท้ายผลมันก็หนีไม่พ้นครอบครัวเรา
ใช่ อย่าไปยุ่งเกี่ยวอืม ถูกต้องนะคะ เรื่องของยาเสพติดห่างไกลไว้ดีที่สุดนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็เป็นปัญหาสังคมนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ